สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้ผมมีแรงบันดาลใจหนึ่งนะครับ ก็อยากจะมาอ่านมติชนสุดสัปดาห์นะครับ ฉบับล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นฉบับ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หน้าปกก็คือ แปด ปีหรือ Infinity ประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ อีกไม่กี่วันก็จะอยู่ครบ แปด ปี ก็ไม่รู้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอบคุณมติชนมากๆครับ ขอบคุณมติชนนะครับ อยู่ใน หน้า สิบสอง นะครับ หน้า สิบสอง เดี๋ยวผมจะอ่านให้แฟนรายการฟังนะครับ เอ่อ มติชนบอกว่า เลขแปด เลขแปด หากจับนอนตะแคง จะเป็นเครื่องหมาย Infinity อันหมายถึงความเป็นอนันต์ ความไม่มีที่สิ้นสุด ความไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ทั้งเลขแปดและทั้ง Infinity หากจับโยงในทางการเมือง ตอนนี้ล้วนแต่มีนัยสำคัญ อันน่าพิจารณาโดยเฉพาะการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หลังที่คืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตคณะรักษาความหัวหน้ารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ คสช.ที่ตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อเนื่องมาครบ แปด ปีบริบูรณ์ ท่ามกลางการถกเถียงทางการเมืองที่แบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ บอกว่ายังไม่ครบ แปด ปีนะครับ เพราะต้องนับตั้งแต่โปรดเกล้าเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ การตีความแบบนี้ทำให้นายกตู่นั่งเก้าอี้ต่อไปอีก ห้า ปีจนถึง วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หรือ สอง สมัยตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือเป็นความพยายามจับเลข แปด นอนตะแคง เป็นเครื่องหมาย Infinity อัน มีความหมายถึงความเป็นอนันต์ ความไม่มีที่สิ้นสุดแห่งการครองอำนาจของพลเอกประยุทธ์ แต่กระนั้นอีกฝ่ายก็ได้อ้างมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ นะครับ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เขียนไว้ชัดเจนว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่นะครับ และในบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคหนึ่ง ยังระบุย้ำไว้อีกว่า ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นมติเป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้จนกว่าคณะรัฐมนตรี ที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่ นอกจากนี้ยังอ้างอิงการประชุม ของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าร้อย เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้บันทึกความเห็นของนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานร่างรัฐธรรมนูญและนายสุพจน์ไข่มุก รองประธานแสดงความเห็นไว้ชัดเจนว่าการดำรงตำแหน่ง แปด ปีตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้นับรวมระยะเวลา ที่เป็นนายกก่อนที่รัฐธรรมนูญนี้จะประกาศใช้ ใน ใช้นายกครบ แปด ปี ขึ้นนี้สองนะครับขึ้นที่สอง กราฟนี้นะครับ และยังมีเอกสารอ้างอิงประกอบการใช้รัฐธรรมนูญของ คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญกำกับไว้ อีก หนึ่งฉบับ ชื่อความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบ รายมาตราของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเอกสารนี้ ได้ อธิบายถึงจุดมุ่งหมายของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการดำรงตำแหน่งไม่เกิน แปด ปี ไว้ในข้อสองนะครับ ข้อข้อวงเล็บสองวรรคสองว่า ได้กำหนดหลัก การใหม่เกี่ยวกับการนับ ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการนับระยะเวลากล่าวคือการนับระยะ แปด ปีนั้น แม้บุคคลดังกล่าวจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันก็ตาม แต่หากรวมระยะเวลาทั้งหมดที่ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของบุคคลดังกล่าวเกิน แปด ปี ก็ต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีแต่อย่างไรก็ตามได้กำหนดข้อยกเว้น ไว้ว่าการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี ในระหว่างรักษาการภายหลังจากการพ้นตำแหน่ง จะไม่นำมารวมกับระยะเวลา การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังกล่าวการกำหนดระยะเวลา แปด ปี ไว้เพื่อให้เพื่อมิให้ เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไปอันจะเป็นต้น เหตุวิกฤตทางการเมืองได้ ถือเป็นการระบุเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของรัฐธรรมนูญ ที่ไม่เกินที่ไม่ต้องการให้ใครอยู่ในตำแหน่งนายก รวมกัน แปด ปี กระนั้นแม้ใน กระนั้นนะครับพระจุชนเขียนต่อนะครับกระนั้นแม้จะชัดเจนเช่นไร แต่ดูเหมือนอดีตกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งแต่งตั้งมาโดยคมช.กลับมีท่าทีไม่เห็นพ้อง แม้กระทั่งนายสุพจน์นะสุพจน์ไข่มุก คนที่บอกว่าทำถนนลึกลังและยังนะครับจำได้ไหมนี่ผมเติมไปนะครับ ที่เคยแสดงจุดยืนว่าการนับเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้นับรวมระยะเวลาที่เป็นนายกก่อนที่รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้จะประกาศใช้ครบ แปด ปีก็กลับพลิกท่าที โดยชี้ว่า เอกสารดังกล่าวเป็นแค่การประชุมบันทึกการประชุม ไม่ใช่มติและตีความได้หลากหลาย ต้องดูตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่มีหลายวรรคหลายตอน จะเจาะจงตอนใดตอนหนึ่งไม่ได้ ทั้งนี้ความเห็นของตนยืนยันมิใช่ความนิยมชื่นชม นายกปัจจุบันแต่เป็นการยึดตีความตามกฎหมาย และหลักนิติศาสตร์เห็นว่าการนับ วาระนายกจะต้อง ต้องเริ่มตั้งแต่วัน โปรดเกล้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์ยังได้ไปต่อ แต่ก็ออกตัวท้าย สุดต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เช่นเดียวกับนายชาติชายณเชียงใหม่ หนึ่งในอดีตกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ หรือกรธนะครับ บอกว่า ทิศทางการตีความวาระของพลเอกประยุทธ์อยู่ ไม่เกิน แปด ปีของตนนั้น สอดคล้องกับนายสุพจน์ไข่มุก ที่ให้นับเริ่มแรกในวันที่โปรดเกล้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อได้ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เช่นกัน ในฝากฝั่งรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ก็ด้อยค่าบันทึกการประชุมของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เช่นกัน โดยชี้ว่า มีน้ำหนักในการพิจารณาบ้าง แต่ ไม่ใช่ทั้งหมด ผู้ที่จะพูดถึง ผู้ที่พูดถึงจะเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่มีจุดอ่อนที่คนอื่นๆ สิบถึงยี่สิบ คนไม่ได้พูดอะไร และก็ไม่ได้เป็นมติ ขณะที่นายพีรพันธ์เสสาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ และที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีบอกว่า ตามหลักเกณฑ์แล้วเรื่องวาระ แปด ปีของนายกรัฐมนตรี มีหลักเกณฑ์ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรค สี่ แต่เพียงว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ ปัญหาคือผู้ร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดวันเริ่มนับหนึ่งของ แปด ปีไว้ว่าให้นับ หนึ่ง ตั้งแต่เมื่อใด จึงเป็นเหยื่ออันโอชะสำหรับนักเล่นเกมที่จะตีความ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรค สี่ ให้เป็นไปอย่างที่ตน คิดเพื่อประโยชน์ของตนเอง มิใช่เพื่อประโยชน์ของประชาชน จะครบ แปด ปีตอนไหนใครจะมาเป็นนายกไม่มีประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองและประชาชนเลย ท่าทีของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีข้างต้นดูเหมือนจะตรงข้ามกับท่าทีของอีกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายค้าน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ที่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมได้นำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายชื่อสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน เสนอผ่านนายชวนหลีกภัย ประธานสภาส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย การพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรค สี่ ประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรค สอง รวมทั้งขอให้ศาลยุติ ให้ ให้ศาลยุติให้ประยุทธ์เนี่ยนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยนายชูศักดิ์สิรินิลประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยขยายความว่าในคำร้องจะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งคือ หนึ่ง ขอให้พลเอกประยุทธ์ พ้นจากการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี สอง ขอให้มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนเนื่องจากอาจส่งผล ให้ประเทศเกิดความเสียหายได้ ทั้งนี้พรรคอ่าโทษนะครับทั้งนี้พรรคร่วมฝ่ายค้าน ได้แนบรายละเอียดบันทึกการประชุมของ คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธครั้งที่ห้าร้อยในวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่มีความเห็นของนายมีชัยและนายสุพจน์ที่สรุปความได้ว่าการนับวาระดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีให้นับวาระที่อยู่ในปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่รัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบใช้บังคับด้วย ไปด้วย นอกจากนี้ นอกจากฝ่ายค้านแล้วที่น่าสนใจคือความเคลื่อนไหว ของอาจารย์นิติศาสตร์จำนวนห้าสิบเอ็ดคนนะครับจาก สิบห้า มหาวิทยาลัยชั้นนำ ร่วมกันเขียนจดหมายเปิดผนึก ถึงประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ยืนยันรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรค สี่ บัญญัติให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรวมกันเกินแปดปีมิได้ ซึ่งเป็นเรื่องของการควบคุมนายกรัฐมนตรีไม่ให้อยู่ในอำนาจนานเกินไป จนเกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมือง และรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มิได้มีการยกเว้นใดๆให้กับนายกรัฐมนตรี ที่ดำรงตำแหน่งมาก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้ด้วย พลเอกประยุทธ์ซึ่งเริ่มดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น ส่วนกรณีหากให้มีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ยังวินิจฉัย แต่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยไม่แล้วเสร็จก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้ผู้ร้องให้ผู้ถูกร้องนะครับ คือพลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งวินิจฉัยด้วย อาจารย์นิติศาสตร์ทั้ง ห้าสิบเอ็ด คนยังย้ำกับศาลรัฐธรรมนูญว่า โค้ดคำพูดเลยนะครับนี่ฮะมีการโค้ดคำพูด นี่ครับ ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นอาจารย์สอนกฎหมาย ได้นำเสนอความเห็นทางกฎหมายในเรื่องนี้ด้วย ความตั้งใจเพียงประการเดียวคือให้ประเทศไทย ยึดถือหลักการปกครองโดยกฎหมายให้มากยิ่งกว่าที่ผ่านมา เพราะการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและความเห็นต่างทางการเมืองนั้น ยังไม่มีทางออกอื่นใด นอกจากฝ่ายตุลาการจะต้องวินิจฉัย ตัดสินปัญหาโดยยึดถือตัวบทกฎหมายและใช้กฎหมาย กับทุกฝ่ายอย่างเสมอกัน ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์เป็นสายแข็ง สามารถผ่านการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาได้ทุกครั้งอาทิ รอดในกรณีถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ไม่ครบถ้วนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ มีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา ถัดมาครับ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจาก หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามคำร้องของสสพรรคฝ่ายค้านเจ็ดพรรค มาวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เก้าต่อศูนย์ เสียง ไม่ให้ตำแหน่งรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลง กรณีพักอาศัยในบ้านรับรองของกองทัพบก ส่วนในกรณีดำรงตำแหน่ง แปด ปียังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งนายวันชัยสอนสิริ สวได้ออกมาเสนอให้ พลเอกยุบพลเอกประยุทธ์ยุบสภาก่อนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเพื่อที่ จะรักษาการนายกไปอีก หก เดือน ซึ่งนอกจากจะได้เป็นประธานเอเปกตามที่ตั้งใจแล้วยังสามารถกุมความได้เปรียบในฐานะรัฐบาลได้อีกพอสมควร อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันผ่านโฆษกรัฐบาลว่าจะไม่มีการยุบสภาอะไรทั้งนั้น และดูเหมือนว่าฝ่ายสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จะเชื่อมั่นว่า เลขแปด จะนอนตะแคงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ อินฟินิตี้ อำนาจเป็นอนันต์ ยาวอย่างที่ต้องการขอบคุณมติชนครับ ขอบคุณมติชนมากๆนะครับ แฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษคิดว่าเป็นยังไงฮะ แต่ถ้าดูจากที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ก็รอดทั้งนั้นครับ ไปต่อ ไปต่อนะครับ อย่างไรก็ดีก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่าหลายภาคส่วนก็เริ่มออกมาประท้วง ก็น่าติดตามนะครับแปดปีแต่ผมก็ไม่เข้าใจเนาะ ว่าทำไมจะต้องมีความแต่ต้องตีความเนาะ คือเริ่มเป็นนายกเมื่อไหร่ก็นับตั้งแต่เมื่อนั้นน่ะ เริ่มเป็นห้าเจ็ด ก็รวมกันไปเลยนะครับไม่ต้อง ศรีธนญชัยตีความอะไรให้ ให้คนทั่วไปรู้สึก มันมัน มันมันคิดง่ายๆไม่ต้องตีความนะครับเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มนับว่าเป็นนายกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นประเทศนี้มันจะมีแต่ศรีธนญชัย ไปตลอดนะครับเนาะก็ต้องติดตามกันนะครับติดตามโหน่า ลุ้นระทึกอย่างยิ่งนะครับ น่าลุ้นระทึกอย่างยิ่งก็ขอบคุณมติชนนะครับแล้วขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ